สวัสดีครับซันนี่วันนาร์นะครับรับบทสายลมในเวท ting แพนเดอร์ซีรีส์ครับครับสวัสดีครับรักไฟนาพัทครับรับบทน้ำเหนือครับในเวท ting แพนเดอะ s ซีรีส์ครับใช่ครับก็ตื่นเต้นมากครับวันนี้แบบแฟนๆมากันตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็มากันเยอะมากเลยครับครับผมตื่นเต้นครับแล้วก็แบบตื่นตั้งแต่เช้ามาแต่งหน้าทําผมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลงมาก็ดีใจมากครับแบบว่าเห็นแบบว่า พี่พี่แฟนคลับมารอกันตั้งแต่เช้าเลยครับก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยครับเราแบบว่าเตรียมความพร้อมอะไร่างาย่างแตว่าต่วประกาศล้ว่าเออเริ่เป็นเราสองคนอ่าเริ่มแรกเลยเราก็ทําความรู้จักกันครับนะตอนที่แบบพอรู้ว่าเราได้แล้วเรารู้ว่าแบบคู่เราคือน้องก็แบบรีบทักไปเลย,เลยครับว่าแบบเฮ้ยเราได้เล่นด้วยกันใช่ครับ<อ>ก็มีการเวริร์กช็อปแล้วก็แบบว่าเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มครับเพื่อแบบเตรียมตัวให้พร้อมสําหรับการถ่ายซีรีส์จริงเลยครับเรียนเยอะมาก ใช่ครับเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วคุา่ารู้สึกอะไรแ่ว่าามัเพราะเป็นนใหม่้าอาครับในส่วนตัวของสายลมนะครับก็อาจจะมีพวกกิจกรรมมีพวกการเล่นอะไรต่างๆของตัวคาแรคเตอร์เดี๋ยวต้องไปดูกันในเรื่องนะครับว่าคืออะไรต้องมีแบบเรียนเพิ่มเติมเยอะมากใช่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไม่ได้กดดันครับก็แบบมีเล็กน้อยแต่ว่าก็ทําเต็มที่ครับรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็แบบว่าเราก็ทําเต็มที่ในทุกทุกอย่างที่เราทําอะไรเงี้ยครับ ครับผมครับเรียกว่าคาดหวังไหมได้ยินเสียงไหมครับเราก็คิดว่าวันหนึ่งเราก็จะไปถึงจุดนั้นเหมือนกันครับหวังว่านะครับก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับครับผมก็คาดหวังครับแต่ก็ไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นนะครับก็เราก็ทําเต็มที่ของเราไปครับแรืว่าทาเต็มที่ในทุกๆทางทุกๆอย่างครับผมใช่ถามก่อนนะครับที่ว่าทำไมเราถึงได้เลือดครับ คิดว่าพี่เมย์น่าจะเห็นแบบคาแรคเตอร์ความที่แบบเคมีเราเข้ากันอาจจะเป็นสายลมในในแบบที่เขาจินตนาการไว้ส่วนหนึ่งอะไรแบบนี้ครับแล้วผมตอนแคสก็ได้แบบว่าแคสกับหลายคนเลยครับแล้วก็ได้แคสกับพี่ซันนี่เป็นคนแบบสุดท้ายเลยเลยครับเป็นคู่สุดท้ายก็แบบว่าพี่เมย์น่าจะเห็นแบบว่าเราสองคนเหมาะกับคาแรคเตอร์สายลมกับน้ําเหนือก็เลยได้มาใช่ครับเล่นด้วยกันครับแต้ว่าไปแบบเขาเรียกว่าต้องทำรู้สึกกันมากขึ้นเป็นยังไงบ้าง ครับก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยเป็นคนเป็นคนน่ารักแล้วก็มีความสามารถมากจริงๆแล้วก็มีความตั้งใจมีแพชชั่นสุดๆแบบว่าชื่นชมเลยครับพอได้แบบเวิร์กช็อปได้ทํากิจกรรมต่างๆครับก็เลยแบบเจอกันบ่อยครับก็เลยแบบสนิทกันไวมากเลยครับแบบว่าเจอกันทุกวันเลย อ๋อพวกผมก็ส่วนใหญ่ก็ไปกันเป็นทีมครับของ Weddingplan นะครับก็ไปทํากิจกรรมไปเหมือนกับไปทริปไปค่ายอะไรใช่ก็ไปด้วยกันหมดเลยครับใช่ไลฟ์สไตล์ของเราก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเราเหมือนกับว่าก็ดูซีรีส์ดูอะไรอย่างนี้เหมือนเหมือนกันใช่เรมีอะไรแบบว่าหนักใจอะไรต้องมาแบบขออ้ตาไม่มีเลยนะครับ ครับก็ไม่ได้หนักใจเลยครับก็พี่ซนี่ก็เป็นคนเก่งครับผมก็เลยแบบว่าแล้วก็ปล่อยตัวชิวๆแล้วก็แบบทำให้มันเต็มที่ก็พอครับทั้งสองคนแบบว่าอายุต่างกันหมากตอนขนาดเดนอ่าผมอายุ23ครับผม20ครับอ่าผมเกิดใช่ครับครับก็ใกล้ๆกันเล่าถึงแบบคาแรคเตอร์ที่เราได้รับที่นิดนึงใช่ไหมครับใช่ครับก็ตัวสายลมนะครับเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเจ้าบ่าวที่กําลังจะแต่งงานแล้วก็มีความสุขุมมีความโตโต,โตเป็นผู้ใหญ่แบบนักธุรกิจครับแล้วก็ด้วยเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ได้มาเจอกับน้ําเหนือแล้วก็อาจจะอาจจะค่อยๆแสดงท่าแท้ออกมาในแบบต่างๆครับเดี๋ยวต้องรอดูรอาผมตัวน้ําเหนือเองนะครับก็เป็นคนที่รักการทํางานครับแบบว่าจรงิงจังในสิ่งที่เองทาครับแล้วก็มีความแบบโกโก้นิดนึงซุ่มซ่ามหน่อย,อยๆแล้วก็แต่ว่าก็คอยสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนเลยครับ ใช่ค่ะใช่ครับ,<ช>รบต้องมือเปอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าเราเวาิร์กช็อปโฟลมากรู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างรีเลทเนาะมันก็แบบไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นเราก็พอเห็นภาพอยู่แล้วว่าวัยไวทำงานไวแต่งงานมันเป็นประมาณไหนอะไรอย่างงี้ครับก็ค่อนข้างโฟล์ครับครับผมตอนเวริร์กช็อปก็เหมือนได้แบบได้รู้จักกับตัวละครมากขึ้นนะครับแล้วก็แบบเห็นภาพเห็นแบบการการะทาของเขาม,มันก็เลยแบบว่าง่ายต่อการที่จะทําความรู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมก็ก็น e ้องอ่าไม่ใช่น้องสิเอญยก็เป็นรุ่นเดียวกันครับก um> ็รู้สึกว่าทำงานง่ายเพราะว่าเรามีการมีการอ่าเรียกว่าไอซ์เบรกกิ้งมาแล้วเราสนิทกันดีครับก็รู้สึกว่าไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเราจะได้ดูรุ่นนี้อะไรยังไงเมื่อไหร่คะเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทางช่อง GMM 25ครับเร็วๆนี้ครับผมครับส่วนจะเป็นเมื่อไหร่นะครับก็ติดตามได้ทางอ่าช่อง ทุกช่องทางของมีไมวายออฟฟิเชียลได้เลยครับครับผมเราสองคนที่อ่านนิยายกันมาบ้างไหมคะเคยอ่านมาบ้างแล้วค่ะใช่อ่านบ้างครับรู้สึกว่าสนุกมากเลยครับแบบว่าถึงมันจะเป็นแบบนิยายไม่ได้เยอะมากคําเนื้อหาแต่ว่ามันใช่เป็นเล่มที่คตอนกางจบก็คือแบบว่าสนุกมากครับแบบว่าไม่มีช็อตไหนที่แบบน่าเบื่อเลยครับครับก็รู้สึกว่าเราก็จะไม่ทําให้แฟนๆนิยายผิดหวังครับจะทํากันเต็มที่แน่นอนแล้วแสดงว่าเราก็จะเป็นสายลมกับน้ำเหือเนาะใช่ครับแล้วเพียน่ั่เอกค่ะ ครับก็ฝากติดตามซันนี่วรนณรัตด้วยนะครับ IG แล้วก็ Twitter S U N N Y W N R T ครับแ้วผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ IG กับ Twitter ชื่อเหมือนกันเลยครับ P A K F A แล้วก็ i 4ตัวครับ